สวัสดีจ้า วันนี้ก็อยู่กับช่องป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์อีกเช่นเดิมเช่นเคยค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ป๊อปอายมีแนวทางมาฝาก งวดประจำวันที่หนึ่งกันยา มีแนวทางของอาจารย์ดังเด็ดๆ ทั้งนั้นจ้า เอามาฝากพี่ฝากน้องเด้ออ่า วันนี้จะมีของปู่แกน แล้วก็มีเสียงปริศนา แล้วก็มีของเจจินดา ส่วนของป๊อปอายนั้น รอดูคลิปต่อไปได้เลยจ้า เข้ามาเริ่มต้นที่ปู่แกนก่อนพี่น้องค่ะปู่แกนนี่ เพิ่นเด่นเพิ่นดังแห้งค่ะ หลังๆมานี่ เปี้ยงปังทุกงวดค่ะ นี่เด้อพี่น้องโตเด่นที่เพิ่นไหมา เลขไหผีสามสี่แปดหกของปู่แกนเด้อพี่น้อง ส่วนเลขเพื่อนผีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าส่วนเลขผีกองเพนเอ้าผีกองเพนมาแต่ใสอ่า ไม่ต้องถามค่ะ เพิ่นไหมาเฮากับฟังเพิ่นนั่นละตามนั้น เลขผีกองเพนสองสามโอแปดสี่แล้วกะห้าสามห้าสี่ค่ะ เลขพระโต้งมาหรือยังน้องป๊อปอายมาแล้วจ้า เลขพระโต้งค่ะ เลขพระโต้งวัดกุดแฮค่ะ ปังทุกงวด อันนี้ก็แม่นค่ะ แม่นแฮงเนี่ย ตรงกันกับเลขทะเบียนรถเจตู่เลย เลขทะเบียนรถเจตู่ป๊อปอายสิขึ้นโชว์ให้เบิงจำไว้ดีๆเด้อเลขทะเบียนรถเจตู่พารวย เดี๋ยวจะวงกลมให้ดูค่ะ ตัวนี้นะ ตัวต่อไปขึ้นมาค่ะ นี่คือของวัดกุดแห่ เลขทะเบียนรถเจตู่ห้าเจ็ดหนึ่งสามส่วนของพระโต้งห้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์ค่ะ พี่น้องว่ามันตรงกันได้จังไหนเอามือว่าน เพิ่นบ่ฮู้เด้ว่ารถเจตู่ประสบอุบัติเหตุ แล้วมื้อนี้เลขที่เพิ่นเฮ็ดมาก็ตรงกันซะงั้น ส่วนเลขสารแหน่ของเจจินดามาแล้วจ้า เลขล็อกวงในของเจจินดาเด้อพี่น้องเก้าหนึ่งแปดคอยขึ้นไว้ตรงนี้เด้อเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อเอาลืมบอกของเจจินดาบ่ท่านในเบิดเหลือนี่ห้าหนึ่งหก หกหนึ่งสี่หนึ่งแปดเอ้า คือตรงกันกับเลขเพื่อนผีแท้นอเสียงปริศนามาแล้วจ้ะ เสียงปริศนามาแล้วจ้ะ เลขเสียงปริศนาพี่น้องขาสามห้าสามศูนย์สามห้าส่วนเลขสองโตหนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์สามเลขกุ้มเนี่ยป๊อปอายมากแห้งเนี่ย โตกันเด้อพี่น้องหนึ่งศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๊อปอายในเด้อจ้า และที่สำคัญขอบคุณนะคะที่ดูจนจบคลิป สาธุ ผู้ใดเบิ่งคลิปอีหล่าขอให้เปรี้ยงๆปังๆขอให้ดังขอให้โดนทุกหูทุกคนค่ะ ขอให้โชคหมานจงมีแก่ท่านผู้ชมด้วยเด้อจ้าสาธุ